คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนไปชม gadget ของ NUBWO ที่จะให้ชีวิตของเรานี่ง่ายขึ้นครับทำอะไรก็สะดวกขึ้น แถมยังอยู่ในราคาที่budget มากๆ มีอะไรบ้างไปชมพร้อมกันครับ เพื่อนๆ คนไหนที่ใช้แท็บเล็ตอยู่ไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iOS ในการทำงานเนี่ย จะพิมพ์งานแต่ละทีต้องแตะหน้าจอพิมพ์ใช่ไหมครับ มันก็อาจจะไม่สะดวกแล้วก็จะพิมพ์ช้า บางคนถึงขั้นพิมพ์ผิดจนความหมายเปลี่ยนก็มีนะครับ มือก็อาจจะบังหน้าจออีก เพราะงั้นถ้าเรามี NUBWO เอ็น เค บี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ก็ช่วยได้เยอะเลยครับ นี่เป็นคีย์บอร์ดบลูทูธที่ออกแบบมาให้ใช้งานกับแท็บเล็ตโดยเฉพาะเลย พร้อมกับฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานสุดๆ โดยคีย์บอร์ดรุ่นนี้เนี่ยออกแบบมาในรูปแบบพกพาสะดวกนะครับผมขนาดเพียง สิบห้าคูณยี่สิบสี่จุดห้า เซนเท่านั้น น้ำหนักของมันเนี่ยเบาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กรัม แต่มีฟอนต์ไทยและก็ชาร์จแบตไปในตัวด้วย Type C นะครับ ใช้แบบยาวๆไปเลย สี่สิบ ชั่วโมงต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง และขอบอกนะครับผมว่าเชื่อมบลูทูธได้พร้อมกันถึง สาม เครื่องเลยทีเดียว สิ่งนี้ทำให้เราพิมพ์งานสะดวกขึ้นเยอะครับ แถมพกพาไปใช้งานได้ทุกที่อีกด้วย สะดวกแบบนี้ชีวิตจะไม่ง่ายได้ไง แต่ถ้ามีคีย์บอร์ดแล้วมันก็ต้องมีเมาส์ให้ถูกต้องไหมครับ และถ้าอยากได้เมาส์ไว้ใช้งานแบบเสียงเงียบๆไร้สายสักตัว ก็ต้องรุ่นนี้ครับผมกับ NUBWO เอ็น เอ็ม หนึ่งศูนย์ ห้า ดับเบิลยู เมาส์ไร้สายระบบ wireless และบลูทูธ จุดเด่นของเมาส์รุ่นนี้เลยก็คือ Silent Click หรือว่าการคลิกเงียบนั่นเอง เดี๋ยวให้ทุกคนลองฟังเสียงดูแล้วกัน เป็นไง เงียบพอไหมครับ แต่สายรุ่นนี้นี่มีไว้เสียบชาร์จอย่างเดียวนะ ดี พี ไอ ก็สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย เหมาะคนที่เอาไปทำงานกับอุปกรณ์ที่มีขนาดหน้าจอไม่กว้างมาก แต่ทีเนี้ยเผื่อใครอยากตัดความวุ่นวายในการที่ต้องไปซื้อของทีละอย่างสองอย่าง อยากจะได้แบบทีเดียวจบพร้อมใช้งานเลย ผมว่าก็ต้อง NUBWO เอ็น เค เอ็ม หกสามแปด น่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมมากๆ นี่คือคีย์บอร์ดที่มาแพ็คคู่กับเมาส์แถมยังจับคู่สีมาแบบน่ารักสุดๆ เหมาะกับคนที่จัดโต๊ะสไตล์มินิมอลมากๆ และที่สำคัญนะ เขามาแบบไร้สายด้วยทั้งเมาส์และคีย์บอร์ดเลย มีทั้งระบบ wireless มีทั้งระบบบลูทูธ เชื่อมต่อกันง่ายๆ จะเอาไปใช้กับคอมก็ได้ แท็บเล็ตก็ดี เสียงพิมพ์เบาสบายหู เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆเลยครับ มาถึง part สำหรับคนชอบฟังเพลงระหว่างวันกันบ้าง สำหรับคนที่ชอบเอา feeling สนุกๆ สบายๆ แต่ชอบใช้หูฟังแบบมีสายอยู่ พอใช้แบบมีสายเนี่ยก็พันกันไปหมด จะสู้หูฟังไร้สายมาใช้สักตัวก็ราคาแพงซะเหลือเกิน แต่ว่า NUBWO เอ็น ที ดับเบิลยู สี่ ตัวนี้เป็นหูฟัง wireless ที่ทำมาเพื่อพกพาโดยเฉพาะเลย ราคาบอกเลยนะว่าไม่แรง ใช้ฟังเพลงก็ดี คุยโทรศัพท์ก็ง่าย แยกเสียงชัด แบตใช้ยาวๆก็สูงสุด สี่ ชั่วโมง แถมน้ำหนักเนี่ยเบามาก ใส่นานๆเนี่ยไม่หนักเลย คือถ้ามีตัวนี้รับรองว่าอุ่นใจครับ จะพกไปออกกำลังกายหรือเดินทางไกลๆเนี่ยไม่เหงาแน่นอน แต่เอ๊ะ ฟังเพลงดูหนังเพลินไปหน่อย เช็คมือถืออีกทีก็แบตใกล้หมดแล้ว ทำยังไงดี power bank ที่มีก็ต้องใช้สายเสียบอีก พอถึงคราวจะใช้เนี่ยชอบลืมหยิบออกมาตลอดเลย แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะว่า NUBWO เอ็น บี แอล ศูนย์ เจ็ด จะเป็น power bank ที่มา save ชีวิตคุณ ตัวนี้เป็น power bank พกพาที่มีความจุมากถึง หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์รองรับ fast charge แถมมีสาย built-in มาให้ในตัว ไม่ว่าจะเป็น Lightning หรือ Type C มือถือรุ่นไหนก็ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าไม่ต้องพกสายวุ่นวายเลย ชีวิตนี่ง่ายขึ้นเยอะ และบอกเลยนะว่าถ้าชาร์จ power bank ก็ทำง่ายๆ ไม่ต้องวุ่นวายหาสายมาเสียบอีกเหมือนกัน ก็เขามีปลั๊กให้เสียบในตัวแบบเนี้ย สะดวกขนาดนี้ไม่มีไม่ได้แล้ว แต่ถ้าคุณว่า power bank แบบเดิมเนี่ยมันน่าเบื่อ มาลองใช้แบบ wireless สะดวกกว่าเยอะเลยครับ รุ่นนี้เป็น NUBWO เอ็น บี แอล สิบแปด power bank พกพาสำหรับสายติดแกรมไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือ Android เนี่ย หากมีระบบ เอ็น เอฟ ซี หรือว่า Magnetic Charge ก็สามารถใช้ได้หมดเลย แถมยังมีระบบชาร์จไวโดนใจวัยรุ่นแน่นอน หรือจะใช้สายก็ได้เพราะว่าเขาเนี่ยมีสายมาให้ในตัวแบบ เอ็น บี แอล ศูนย์เจ็ด เลย และที่ชอบเลยนะ คือตัว power bank เขามี stand เอาไว้ตั้งกับมือถือได้อีก ก็ชาร์จไปดูคลิปดูหนังไปด้วยเลยสิครับสบายจะตาย มาถึงอย่างสุดท้ายกันแล้วนะครับ สิ่งนี้เนี่ยโคตรจะช่วยให้ชีวิตดีขึ้นสำหรับคนที่ชอบใช้มือถือหรือแท็บเล็ตเลย รวมไปถึงโน้ตบุ๊กด้วยนะ สิ่งนี้คือที่ตั้งอุปกรณ์ที่มัดรวมมาให้ถึง สาม รุ่นเลยก็คือ NUBWO เอ็น เอส ที ศูนย์สาม ศูนย์ห้า และ ศูนย์หก สำหรับรุ่น ศูนย์สาม เนี่ยใช้ได้กับแท็บเล็ตและมือถือนะครับ หมุนได้ปรับเงยได้แถมยังแข็งแรงมากเวอร์ เพราะวัสดุนี่เป็นอลูมิเนียม มี สอง สีให้เลือกคือเงินและเทาเข้ม แต่ถ้าเพื่อนๆนี่ใช้โน้ตบุ๊กหรือว่าแล็ปท็อปที่มีขนาดหน้าจอไม่เกิน สิบเจ็ด นิ้ว ก็ต้องเป็นตัวนี้เลยกับ เอ็น เอส ที ศูนย์ห้า รับน้ำหนักเนี่ยบอกเลยว่าสบายๆ ใช้แล้วเนี่ยทำให้โน้ตบุ๊กนี่มีพื้นที่ระบายความร้อนเพิ่มขึ้น แถมโต๊ะทำงานเราก็จะดูเป็นระเบียบมากขึ้นอีกด้วยนะ แต่สำคัญยิ่งกว่าเลยคือทำให้สายตาของเราเนี่ยมันสามารถมองกับโน้ตบุ๊กได้พอดี ไม่ต้องไปก้มให้ปวดคอเลยนะ แต่ถ้าใช้แท็บเล็ตอย่างเดียวล่ะ ก็ต้องไปรุ่น เอ็น เอส ที ศูนย์หก ก็ถือว่าเพียงพอแล้ว ถาดเมาส์ของมันเนี่ยขนาดกว้าง วางแท็บเล็ตขนาดจอใหญ่ก็ได้สบายๆ ปรับเงยได้ พับเก็บพกพาไปไหนมาไหนก็สะดวก ทีนี้สายดูหนังดูซีรีส์ไม่ต้องไปลำบากยกแท็บเล็ตให้เมื่อยแขนเลยครับ และนี่คือ gadget จาก NUBWO ที่ทำให้เพื่อนๆมีชีวิตที่ง่ายขึ้นในงบที่ไม่แพงเวอร์ สามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้าน Official ของ NUBWO ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆ หรือจะเป็นตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศก็มีแล้วนะครับ ใครที่มีข้อสงสัยหรืออยากให้เราทำคลิปอะไร คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ